สวัสดีค่ะนักเรียน ค่ะคาบนี้นะคะก็เป็นวิชาพระพุทธศาสนานะคะสำหรับวันนี้นะคะในวิชาพระพุทธศาสนาเราจะมาเรียนรู้เรื่องของวันสำคัญกันนะคะ ซึ่งวันสำคัญที่ใกล้จะถึงเข้ามาก็คือวันเข้าพรรษา เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนไปชมวัดถ้ำเขาพระนะคะ และเราก็จะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันเข้าพรรษากันที่วัดถ้ำเขาพระนะคะ ไปกันเลยค่ะ
วัดถ้ำเขาพระ ตั้งอยู่ หมู่ที่ 4 ตำบลเขาพระ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา เจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาพระ พระอธิการประทิน ชยธัมโม วันเข้าพรรษา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ต่อเนื่องมาจากวันอาสาฬหบูชา โดยเป็นวันที่พระสงฆ์จะอธิษฐานอยู่จำพรรษา ณ วัดใดวัดหนึ่งเป็นเวลา3 เดือนในช่วงฤดูฝน เพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อพืชผลของชาวบ้าน จากการจาริกในช่วงฝนตก และยังเป็นช่วงเวลาที่พระสงฆ์ได้ศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติธรรมร่วมกัน เด็กๆ ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยจากการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของวัด ซึ่งเป็นการปลูกฝังคุณธรรมและการเคารพต่อศาสนา
ครับ สวัสดีครับ ในส่วนของการศึกษาในสภาวะปัจจุบัน ก็ในส่วนของสภาพปัญหาพัฒนาการของปัญหาทางการศึกษาก็มีมากมาย แต่สิ่งที่จะตอบโจทย์การศึกษาก็คือตัวผู้เรียน ด้วยในส่วนของโรงเรียนบ้านเขาพระมุ่งมั่นในปณิธานในการที่จะจัดการเรียนรู้ที่ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอน ที่จะเอื้อในส่วนของนักเรียนที่จะได้นำองค์ความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน การตอบโจทย์ของสภาพปัญหาลักษณะของตัวนี้ในสภาวะปัจจุบันจึงต้องจัดการเรียนรู้ที่ออกจากห้องเรียนนะครับก็อาจจะเป็นนอกห้องเรียนในส่วนของตัวนี้เราก็มีในส่วนของโครงการ และที่สำคัญก็คือมีกิจกรรมที่เข้าไปร่วมกับชุมชน ศึกษาในส่วนของที่จะเป็นอนาคตของชุมชน ก็คือการเรียนรู้ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ ศูนย์วิทยาศาสตร์ และก็ชุมชนวัดตลาด แต่สิ่งเหล่านี้ก็คือเกิดจากการบูรณาการหรือการประสานในส่วนขององค์กร ภาคีเครือข่าย และก็ชุมชนในการร่วมวางแผนกับโรงเรียนเพื่อขับเคลื่อนให้เกิดองค์ความรู้ของนักเรียนที่จะสร้างภูมิต้านทานก็คือในส่วนของ ตัวนักเรียนที่จะดำรงอยู่ในสภาวะปัจจุบันและเกิดการเรียนรู้ต่อๆในส่วนของโรงเรียนก็จะเขาเรียกว่าวรรณกรรมในส่วนของชุมชน ในการจัดการเรียนรู้เป็นสตอรี่ในส่วนของเรื่องราวในชุมชน เพื่อให้นักเรียนรักถิ่นฐานบ้านเกิด แต่สิ่งที่มีความสำคัญก็คือสร้างพลเมือง ของประเทศและก็พลเมืองของโลก ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการศึกษาในสภาวะการที่มันเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวนี้ด้วยความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจในส่วนของโรงเรียน เราก็จะขับเคลื่อนและก็เดินในส่วนของตัวนี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนและสิ่งที่มีความสำคัญก็คือต่อยอดต่อเนื่องในส่วนของกิจกรรม ให้คงสภาวะและนักเรียนจะมีภูมิต้านทานอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข และก็เกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุขครับขอบคุณมากครับ ไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ การจัดการเรียนรู้ของนักเรียนในปัจจุบันไม่จำกัดเฉพาะในห้องเรียนเพียงอย่างเดียว แต่การจัดการเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ภายนอกก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับนักเรียน การจัดการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ภายนอก เช่น ในส่วนของพิพิธภัณฑ์ หรือว่าแหล่งเรียนรู้ในชุมชน แหล่งเรียนรู้จากทักษะอาชีพ โรงเรียนบ้านเขาพระได้มีการส่งเสริมสนับสนุนในการจัดการเรียนรู้ โดยการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีการปฏิบัติจริง นักเรียนได้สามารถได้เรียนรู้ตามหลักความเป็นจริง ได้เรียนรู้และได้ส่งเสริมทักษะชีวิตให้กับนักเรียน การเรียนรู้จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่และทุกเวลา และการพัฒนาจึงถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับตัวนักเรียน การพัฒนาอย่างต่อเนื่องของโรงเรียน และการส่งเสริมสนับสนุนในการใช้แหล่งเรียนรู้ ซึ่งได้บูรณาการกับการเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอนของครูได้เป็นอย่างดีค่ะ